กูชอบแต่นี้เต้าๆนู้นนะ แกจี้ขาวๆ ถ้าเล่มพอได้โตสักนิด คนนี้คือน้องสาวที่ใจจ้องจิ้มเลยใช่ไหมครับ
นั่นยิ้ม ยิ้มนั่นไหวโน่โน่นหมอนั่นอียิ้มอันนี้จะออกน้ำอี ไอ้ยิ้มเนี่ยไหวนั่นเนี่ย
ฮะ ถึงว่าแต่ว่าเล่นเน็ต
อันนี้
ตรงนี้เล่นเน็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่มีสัญญาณอ่ะไม่ เน็ตไม่แรงเล่นไม่ได้ ต้องเล่นอีเน็ตแรง
ไปบุญลืมหรือดีไป เล่ว่าเน็ตแรงไหม อย่าพลีด แต่น้องสาวครับดีใจมากพี่ต้องพบเนื้อคู่กันเลย น้องสาว แก คือจากนี้พี่ต้องรักเธอคนเดียวนะน้อง แก น้อง แก คือพี่ต้องนั้นรักเธอคนเดียว เสร็จแล้วพี่ต้องอยากมีลูกสักคนเอาไว้เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องนะ น้องเกิดลูกได้ไหมถ้าแต่งงานกับพี่ต้อง
ได้อ่ะ
กี่ปีกับตอนน้องอีเกิด
3 เดือนนะเออเลยอ่ะ
ใช่เร็วจัง
น้องต้องตั้งไว้ฮอกแล้ว
โอ้ลูกก้อยอย่างไร
หม้อแรกกินว่ามันนี่ได้พวกมันต้องตั้งไว้คน ไม่ต้องลำบาก
ถ้าได้ลูกกูตั้งชื่อให้ช่วยๆแก ได้ลูกกูถ้าได้ลูกกูชอบลูกสาวลูกชายไม่เอาดื้อ
ชอบลูกสาว
ลูกสาวตั้งชื่อเพื่อช่วย
เด็กหญิงสมศักดิ์
รวยเลยชื่อให้มันดีที่ ต้องตั้งชื่อให้หวานๆเลยชื่อปลื้อโตน้องกล้วยบวช มีมอนทอง
รำตีกิน
น้องสาวแต่งงานกับพี่น้องนะ
อย่างนี้อ่ะ
ไอ้อื่นไม่รู้ว่าต้องได้กับเจ้านี่เวลาเกิดลูกต้องอยู่มันได้โชว์ ก็ไงต้องอยู่มันเก้ตั้งอีนูอยู่มันจงมันแหละ เลมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เลละมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เคมันอยู่ในคลอง จงนะมันอยู่บนบกถ้าได้กันคงจะมีลูกดอกเคได้กับจงเฮยองค์จังเล เลว่าเลตาเดว่ากูมันเกเลว่าน้องก็เหมือนจงตัวเองเด็กว่ามันน้ำหน้าเหมือนปาบน้ำละจะมาเคียงห้อง
อาบน้ำต้องได้อาบยง อาบน้ำต้องได้อาบยง
ตกลงตกลงละโอเคโอเค
พลูยังเหงือทอง
ไป เรามาเที่ยวงานไม่ต้องแก้เปียกแล้วจริงกูถ้าได้เมียภูเก็ตสักคนร้อย ไม่ต้องลำบากแรงอยู่บ้านย่างก็ไม่ใครได้ตัด เงินทองไม่ใครพอใช้ใจแล้วจริง ถ้าได้สักคนดีเรามาที่นี่ใช่ไหม ปุ่น ปุ่นปุ่นแก้ว ใช่ คน